โครงสร้างหลักสูตรโรงเรียนเทียบเคียงมาตรฐานสากล World Class Standard School โรงเรียนเทิงวิทยาคม ด้านการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการเรียนรู้ กลุ่มงานวิชาการโรงเรียนเทิงวิทยาคม ได้มีนวัตกรรม เอส ซี ซี อี อาร์ เอส เอ็น ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งประกอบไปด้วย เจ็ด องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง Share Value and Vision กำหนดค่านิยมและวิสัยทัศน์ร่วมกัน สอง Collective Focus on Student Learning กำหนดเป้าหมายร่วมกันสู่การเรียนรู้ของนักเรียน สาม Collaborative Teamwork ทีมงานร่วมแรงร่วมใจ สี่ Expert Advice การรับการชี้แนะจากผู้เชี่ยวชาญ ห้า Reflection Dialogue การสะท้อนผลการปฏิบัติงาน หก Supportive Conditions เงื่อนไขสนับสนุน เจ็ด Networking and Successful Extensions การสร้างเครือข่ายและขยายผลสำเร็จ ภายใต้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โรงเรียนเทิงวิทยาคม เลือกการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน รูปแบบที่ หนึ่ง การสลับชั้นเรียนของนักเรียน รูปแบบที่ สอง การสลับกลุ่มเรียนของนักเรียน โรงเรียนเทิงวิทยาคม ได้มีแผนการเรียนดังนี้ แผนการเรียนในมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ แผนการเรียนปกติ แผนการเรียนวิทย์คณิต แผนการเรียน เอ็ม อี พี แผนการเรียนในม.ปลาย แผนการเรียนวิทย์คณิต แผนการเรียนศิลป์คำนวณ แผนการเรียนศิลป์ภาษาไทยสังคม แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ แผนการเรียนศิลป์จีน แผนการเรียนศิลป์ญี่ปุ่น และแผนการเรียนศิลป์เกาหลี โรงเรียนเทิงวิทยาคม ได้ยึดหลักโรงเรียนมาตรฐานสากล ซึ่งประกอบไปด้วย มาตรฐานชาติ การจัดการศึกษาให้คนในชาติอย่างดีมีสุข ยึดหลักคุณลักษณะของพลโลกที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก โรงเรียนเทิงวิทยาคม ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนประเภทที่หนึ่ง เป็นโรงเรียนแกนนำการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเริ่มใช้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนได้รับการยกระดับขึ้นเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนเทิงวิทยาคม ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนมาตรฐานสากล พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม และเริ่มใช้หลักสูตรสถานศึกษามาจนถึงปัจจุบัน โดยมีการพัฒนาปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนเทิงวิทยาคม ได้มีการประชุมปฏิบัติการเพื่อพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งประชุมรวม ครูผู้สอนมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเทิงวิทยาคม ได้ยึดหลักการดำเนินการโรงเรียนมาตรฐานสากล เข้าใจทฤษฎีความรู้ เรียนรู้โลกศึกษา ฝึกฝนเขียนความเรียนขั้นสูง สร้างสรรค์โครงงานสู่สังคม เพื่อนำไปสู่มาตรฐานสากล โครงการห้องเรียนพิเศษพัฒนาศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี พวคมต้นมปลาย เป้าหมายห้องเรียนพิเศษ เพื่อส่งเสริมและยกระดับมาตรฐานการพัฒนานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี ตัวอย่างการพัฒนาและส่งเสริมวิชาการ หนึ่ง ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ได้แก่ การคิดเชิงวิพากษ์ การแก้ปัญหา การสื่อสาร และการร่วมมือทำงาน การคิดอย่างสร้างสรรค์ และนวัตกรรม สอง ทักษะชีวิตและการทำงาน ได้แก่ ความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัว ทักษะสังคม และการเรียนรู้ข้ามวัฒนธรรม การสร้างผลผลิตและการรับผลของงาน และความเป็นผู้นำ ความรับผิดชอบ สาม ทักษะด้านข้อมูล สื่อ และเทคโนโลยี ได้แก่ ความรู้ ความสามารถในการจัดการ และนำมาใช้งาน ทั้งด้านข้อมูล สื่อต่างๆ และด้าน ไอ ซี ที สี่ ทักษะด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ผลสำเร็จของนักเรียนในโครงการ นักเรียนได้ผ่านการคัดเลือกโครงการพัฒนา และส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษ ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทุนพสวทรอบแรก มีนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกโครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทุน เจ เอส ที พี รอบแรก มีนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกโครงการพัฒนาและส่งเสริม ผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทุน เจ เอส ที พี มีนักเรียนที่ผ่านโครงการ เอส ไอ เอ็น โอ Thai Astronomy Youth Camp สองพันสิบเก้า ณ ประเทศจีน มีนักเรียนที่ได้ทุนการศึกษาโครงการเพชรล้านนา และมีนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกโครงการ Asian Thai Zero G สองพันสิบหก ให้นำสิ่งประดิษฐ์ขึ้นไปทดลองในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง บนสถานีอวกาศนานาชาติ โครงการพิเศษห้องเรียนสองภาษา Mini English Program ตัวอย่างกิจกรรมในโครงการ กิจกรรมค่ายปรับพื้นฐานนักเรียน กิจกรรมสอนเสริมเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ก่อนสอบกลางภาคและปลายภาค กิจกรรมพัฒนาบรรยากาศในการเรียนรู้ในห้องเรียน กิจกรรมพัฒนาภาพลักษณ์ของนักเรียนในโครงการพิเศษห้องเรียนสองภาษา และกิจกรรม English Camp and Field Trip สองพันสิบแปด ณ จังหวัดระยอง ในการเข้าร่วมงานมหกรรมวิชาการ อี พี เอ็ม อี พี Open House สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า นักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ เหรียญทอง ร้องเพลงสากล เหรียญทอง โครงงานวิทยาศาสตร์ และเหรียญทองระดับประเทศ การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ งานมหกรรมวิชาการ The First Nation อี พี เอ็ม อี พี Open House สองพันสิบเก้า ณ โรงเรียนสตรีวิทยา สอง และมีนักเรียนได้รับทุนเต็มจำนวน โครงการ เอ เอฟ เอส ไปศึกษาต่างประเทศ รายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง Independent Study ซึ่งทางโรงเรียนเทิงวิทยาคม ได้จัดแบ่งเป็น สาม วิชาดังนี้ วิชา ไอ เอส หนึ่ง การศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ Research and Knowledge Formation เป็นวิชาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนกำหนดประเด็นปัญหา ตั้งสมมุติฐาน ค้นคว้า แสวงหาความรู้ และฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ และสร้างองค์ความรู้ วิชา ไอ เอส สอง การสื่อสารและการนำเสนอ Communication and Presentation เป็นวิชาที่มุ่งให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้รับ มาพัฒนาวิธีการ การถ่ายทอด สื่อสารความหมาย แนวคิด ข้อมูลและองค์ความรู้ ด้วยวิธีการนำเสนอที่เหมาะสม หลากหลายรูปแบบ และมีประสิทธิภาพ วิชา ไอ เอส สาม การนำองค์ความรู้ไปใช้บริการสังคม Social Service Activity เป็นวิชาที่มุ่งให้ผู้เรียน นำหรือประยุกต์องค์ความรู้ไปสู่การปฏิบัติ หรือนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม เกิดบริการสาธารณะ โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ สี่ ภาคเรียนที่ หนึ่ง จะได้เรียนวิชา ไอ เอส หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ สี่ ภาคเรียนที่ สอง จะได้เรียนวิชา ไอ เอส สอง และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และ หก จะได้เรียนวิชา ไอ เอส สาม จากหลักสูตรที่กล่าวมาข้างต้น โรงเรียนเทิงวิทยาคม ได้ปรับปรุงหลักสูตรและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นโรงเรียนเทียบเคียงมาตรฐานสากล